ไม่ที่ในสุขภาพกายและใจ ให้แข็งแรง มีความสุขนั้น ต้องรามที่ต้องดูแลขึ้นสองสุข แต่พร้อมร้องกัน แต่การดูแลสุขภาพกาย เช่น การออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ และตามความเบียนอ่อน จะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตได้เช่นกัน และในทางกลับกัน การดูแลสุขภาพจิต เช่นการจัดการความเครียด การฝึกสมาธิ และความสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจ